การ ตากว่านให้แห้ง เมื่อเราได้เก็บว่าน และ นำไป ตากแดดให้แห้ง เมื่อว่านแห้งดีแล้ว นำใบว่าน หรือว่า ว่านที่เราได้ ตากไว้ เก็บ ใส่ภาชนะ ที่ มิดชิดป้องกันเชื้อรา การเก็บว่านครับ ตอนที่ว่านแห้งแล้ว ว่านก็จะกรอบอย่างนี้ครับ เห็นได้ชัดว่าใบก็จะกรอบนะครับ ใบว่านก็จะกรอบ ฟังเสียงได้เลยครับ ใบว่านกรอบ ว่านจะกรอบมากครับ ลักษณะนี้ว่านแห้งแล้ว นำใส่ภาชนะ ที่เป็น โหลแก้วหรือว่าพลาสติก แล้วก็ซีลไว้ ป้องกันเชื้อราและนำไปบดหรือว่าเราใช้ในเหตุการณ์ที่เราต้องการจะใช้ต่อไปนะครับ ว่าน ทั้งหมด ส่วนมาก กว่าหนึ่งร้อยแปดชนิดในการสร้างพระหรือว่า สร้างสิ่งวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บสะสมว่านไว้ จึงจำเป็นต้องใช้ระยะเวลา หรือว่าจะหาซื้อ ในท้องตลาดก็ได้ แต่ที่การที่เราจะไปซื้อในท้องตลาด เรามั่นใจแน่เลยครับว่า ว่านที่ เขาได้นำมา แนะนำเรา จะเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สิ่งที่เป็นมงคลร้อยเปอร์เซ็นต์ การปลูกว่านที่ดีนั้น จำเป็นต้องมีการดูแล ตั้งแต่วันปลูก แม้กระทั่งการรดน้ำ การอธิษฐานหรือว่าการ รดน้ำแต่ละครั้งบางครั้ง เพื่อป้องกันให้ สรรพคุณดีๆในตัวว่านยังมีอยู่แล้วก็สิ่งไม่ดี อย่าต้องมาอยู่ในที่ว่านเราอาจจะมีการสวดคาถาบ่อยๆตื่นมาล้างหน้า เอาน้ำรดน้ำต้นว่านอธิษฐานเสกไปทุกวันทุกวันนะครับทำอย่างนี้ไปบ่อยๆ นี่แหละครับสรรพคุณต่างๆของ มงคลในว่านต่างๆย่อมเกิดอยู่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพอย่างแน่นอน และถึงคราวที่เราจะนำไปใช้มงคลต่างๆนี่แหละครับ จะเป็นสิ่งที่ช่วย แผ่กระจายกำลังต่างๆความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของว่าน รวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ นำมาใช้เช่นเราใช้นำผงว่านต่างๆไปใส่ใน เครื่องมวลสารที่ใช้ในการสร้างพระหรือว่าทำสิ่งที่เป็นมงคลก็ย่อมส่งผลดีให้กับผู้ที่ได้ครอบครองครับรวมถึงผู้ที่ได้ จัดสร้างด้วย มงคลต่างๆครับให้เป็นไปในทางที่เป็นเป็นมงคลเป็นกุศล ย่อมนำมาซึ่งความเจริญอย่างแน่นอนครับก็อีกอย่างนะครับวิธีหนึ่งของการนำนำว่านที่เสร็จแล้วอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับให้ท่านดูว่า อาจจะมี มีอย่างเงี้ยชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เรา อาจจะคัดเลือก และนำไป ใส่ ในขวดเล็กๆที่เขาใช้เป็นว่านร้อยว่าน ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสักเก้าประเภทต่างๆแล้วก็ได้ ว่านมีทางเมตตามหานิยมทางค้าขาย ทางการค้า ย่อมเป็นที่ปรารถนาของ คนยุคปัจจุบัน แต่อดีตต้องอยู่ยงคงกระพันด้วย แต่หากเรามีว่านบางส่วนที่สามารถใช้ในการ ป้องกันอยู่ยงคงกระพัน ด้วยก็ดีและมีว่านที่เกี่ยวกับความแคล้วคลาดนะไปทางไหนก็ขออย่าให้เจออันตรายอย่าให้เจออุบัติเหตุอย่าให้เจอสิ่งที่ไม่เหมาะสมเราต้องใช้ว่านที่เป็น ว่านแคล้วคลาด แล้วว่านบางตัวก็บางชนิดนะเป็นว่านแก้อาถรรพ์เรา ปัจจุบันนี้ หลายๆท่านต่างป้องกันอาถรรพ์ต่างๆล้างอาถรรพ์นะครับว่านบางชนิดก็สามารถที่จะล้างอาถรรพ์ได้ด้วยเราจึงจำเป็นต้องใช้ นำว่านต่างๆมาใส่ใน ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเช่น จะสร้างพระก็ต้องมีว่านร้อยแปดชนิดเพราะฉะนั้น ต้องมีสารพัดประโยชน์เข้ามานะครับ ป้องกันคุณไสยล้างอาถรรพ์อยู่ยงคงกระพัน ปลอดภัยทุกเส้นทางไปไหนก็ ไปดีมาดีอย่างนี้ มีเยอะมากๆครับ อีกรูปแบบนะครับของการพร้อมที่จะนำว่านมาใช้ครับนี่คือพร้อมแล้วนะครับฟังเสียงครับ นี่คือ นี่นี่คือว่านแห้งแล้วและก็กรอบนะครับ อย่างนี้จะมีกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมของว่านจะออกเลยครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดกาลครับ หากเป็นประโยชน์อย่าลืม ขอความกรุณาช่วยแชร์เพื่อนๆด้วยครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ